สวัสดีครับ Learn Excel with Pichart Basic Excel for Beginner นะครับ เรามาต่อกันในบทเรียนที่ 7 นะครับ เรามาถึงบทเรียนที่ 7 แล้วนะ วันนี้เราจะเรียนเมนู Insert นะครับ ซึ่งใน Insert เนี่ยมีเรื่องเด่นๆอยู่ 3 เรื่องนะครับ คือ insert Picture Shape นะครับ แล้วก็ insert Chart แล้วก็ insert Word Art นะครับ ก็เป็นเมนูที่มีประโยชน์นะครับ เอาไปน่าจะรู้ไว้แล้วเอาไปใช้นะครับ เป็นเรื่องง่ายๆ แล้วก็ทำให้งานเราดูมีสีสันมากขึ้นนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ การใส่รูปนะครับเข้าใน Spreadsheet ทำยังไงบ้างนะครับ จากนั้นก็การสร้าง chart นะครับ เรื่องของ chart ที่คนไทยเราเรียกกันว่ากราฟนี่แหละนะครับ แต่ว่าในภาษาของ Excel เนี่ยเขาเรียกว่าเป็น chart นะครับ เป็นเรื่องง่ายๆนะครับ ง่ายมากๆ จะรู้ว่ามันง่ายจริงๆนะครับ บางคนไม่เคยลองใช้เพราะคิดว่ามันยาก แต่จริงๆแล้วมันง่ายจริงๆนะครับ จากนั้นก็แนะนำการใช้ WordArt นะครับทำให้งานเราดูมีสีสันหน้าตาสวยงามนะครับ ลองไปดูเลยนะครับ ไปที่ Excel ของเรานะครับ ผม Copy Sheet 2 ออกมานะครับ Copy Sheet 2 มาแค่ส่วนนี้นะครับ A ถึง F เนี่ยครับ A 1ถึง F 11เนี่ยนะครับ Copy มาแล้วมาวางไว้ที่ชีตที่ 4 นะครับ ตั้งชื่อว่า My Sheet 4 นะครับ แล้วผมก็สลับเอา date นะครับ จากเดิม date อยู่ที่แทรกอยู่เนี่ยนะครับ ผมก็สลับไปไว้ข้างหน้า ddog นะครับ ก็ได้กลายมาเป็นงานแบบนี้นะครับ โอเคนะครับ อย่างแรกสุดในงานนี้เราไปที่ insert นะ insert ก็แบ่งเป็นช่วงๆเหมือนกันนะครับ มีเยอะแยะเลยนะครับ แต่ผมดึงเฉพาะตัวที่เด่นๆมาแล้วกันนะครับ มิฉะนั้นเดี๋ยวคอร์ส basic เราจะไม่จบนะครับ เพราะมันมีหลายเรื่องมากที่จะรู้ ผมดึงแค่เรื่องเด่นๆมานะครับ ส่วนรายละเอียดแต่ละตัวก็ลองไปศึกษาเพิ่มนะครับ อันไหนที่ผมข้ามไปก็ลองไปศึกษาเพิ่มดูนะครับ เอาล่ะ อย่างแรกสุดเลยนะครับ ช่องแรกเขาเรียกว่า table นะครับ ในที่นี้หมายถึง 2 อย่างคือ pivot table กับตาราง table นะครับ ตาราง table เนี่ยเป็นการเปลี่ยนข้อมูลของเรานะครับ ในรูปแบบของตาราง grid ที่เป็น range เนี่ยนะครับ เปลี่ยนให้มันเป็นแบบ table style นะครับ ซึ่งมีความเป็น database นะครับ ซึ่งว่าไปแล้วเรียนไปแล้วมันจะเยอะเยอะเรื่องนะครับ ฉะนั้นผมจะข้ามเรื่อง table ออกไปก่อนนะครับ pivot table เดี๋ยวผมจะไปสอนในเรื่องใหญ่ 1 เรื่องในคอร์สของเรานะครับ จะแนะนำวิธีใช้คร่าวๆนะครับ แล้วก็แสดงการใช้ประโยชน์ของ pivot table ให้ดูกันนะครับ ฉะนั้นผมจะมาที่นี่เลยนะครับ picture นะ แรกสุดนะครับ picture ผมก็จะ picture กับตัว shape นะครับ เอาล่ะนะครับ อย่างแรกสุด picture ผมขยายเซลล์นิดนึงนะครับ ให้เซลล์ผมเป็นประมาณนี้นะครับ แล้วผมก็สมมุติว่าเหล่านี้เป็น คนนะครับที่ผมจะเอารูปมาใส่นะครับบังเอิญรูปที่ผมมีเนี่ยนะครับมันไม่ใช่รูปคนนะครับก็เลยจะไปหยิบเอารูปของสัตว์น่ารักมาใส่แทนแล้วกันนะครับ วิธีใส่นะครับก็คลิกที่เซลล์ที่เราต้องการจะเอารูปมาใส่นะครับไปที่ Picture นะครับเขาก็ให้เรา browse ไปที่ที่เราเก็บนะครับอย่างผมเนี่ยผมเก็บไว้ที่ Drive D ของผมใช่ไหมครับแล้วผมไปที่ Organize File แล้วผมก็ไปที่ Free Course นะครับแล้วผมก็ไปที่ Teach File ของผมใน Teach File ผมมีไฟล์ซึ่งเป็น Picture Folder อยู่ข้างในนะครับคนแรกเนี่ยนะครับ ชื่ออะไรเนี่ยผมก็ ชื่อปีเตอร์นะครับฉะนั้นปีเตอร์ผมก็ เอารูป นี่ไปใส่ก่อนแล้วกันนะครับก็ได้รูปแมวมามโหฬารเลยนะครับผมก็ resize รูปนะครับ resize รูปลงนะครับ resize รูปลง ดึงไซส์เขาลงนะครับ ดึงรูปน้องแมวเนี่ยลงนะครับ เอาละนะครับดึงลงดึงลงดึงลง จนรูปเขาได้ไซส์นี้นะครับก็มาใส่ที่นี่เอาละได้น้องแมวหนึ่งตัวนะครับ insert รูปต่อไปนะครับก็ไปหยิบรูปอะไรมาดีนะครับไปที่ เวลาที่เราเลือกหนึ่งรูปแล้วเนี่ยนะครับเขาก็จะ default พื้นที่ให้เราฉะนั้นว่าแล้วเราก็ insert picture ใหม่เห็นไหมครับเข้าไปที่บ้านนี้ให้เลยนะครับ ว่าแล้วคนนี้ผมก็รูปนกเหยี่ยวมาใส่ insert นะครับรูปนี้เล็กกว่าหน่อยนึงเข้าใส่ลงมา วางที่นี่นะครับเป็นรูปนกเหยี่ยวนะครับ ก็เป็นการหยิบรูปเอามาใส่นะครับหรือจะใส่ทิ้งไว้เป็นรูปใหญ่ๆอย่างนี้ขึ้นกับงานของเรานะครับก็สามารถทิ้งเอาไว้ได้นะครับ ในนี้เมื่อเราคลิกนะครับก็จะมีเมนูในการปรับรูปนะครับนี่เห็นไหมครับนี่คือทำให้ขอบเขาซอฟออกไปนะครับจะไม่มีขอบเห็นไหมครับ นี่นะครับทำให้ ขอบซอฟออกไปนะครับ ก็ลองจัดดูนะครับมีรูปแบบการลูกเล่นได้หลายๆแบบนะครับเมื่อ insert เข้ามาแล้วนะ รวมถึงแบบนี้ด้วยคลิกปุ่มนี้ลงไปนะครับดูนะครับนี่มีอีกหลายแบบที่ให้ดูนะครับเช่นนี่ เป็นวงกลม เป็นวงกลมไม่มีขอบ ขอบมน เบ้ให้เรานะครับ เป็น Text Art หลายๆอย่างน่าดูนะครับก็ลองใช้เล่นดูนะครับทำให้งานของเราดูดีขึ้นนะครับ โอเคต่อไปนะครับ ผมไม่ชอบรูปนี้เลยครับผมไม่ชอบที่มันเป็นอย่างนี้ผมชอบมันเท่ๆอย่างนี้นะครับโอเคต่อไป เล็กลงนิดนึง นะครับนี่สามารถปรับมุมได้นะสามารถปรับมุมได้ว่าจะเฉียงแค่ไหนนะครับนะ ปรับได้นะครับ มาแล้วผมก็ปรับไปไว้ที่เหมือนเดิม ผมชอบแบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับเรายังสามารถแก้สีได้ด้วยนะครับ นี่ เห็นไหมครับ สี ลด ลงเห็นไหมครับ สามารถกำหนดไล่สีได้ด้วยนะครับ ก็เป็นลูกเล่นของงานของเรานะครับ โอเคนะครับ เป็นการแทรกรูปเข้าไป 1 อย่างนะครับ แล้วก็เมื่อไรที่เราอยากจะปรับรูปแก้ไขรูป เราก็ต้องคลิกที่รูปก่อนนะครับ แล้วเมนูของรูปก็จะขึ้นมานะครับ ให้เราแก้ไข นะครับ ในแบบต่างๆนะครับ สามารถทำได้หลายแบบนะครับ แล้วก็มีอีกเมนูหนึ่งซึ่งผมอยากจะแนะนำในเมนูเกี่ยวกับการ insert รูปเนี่ยนะครับ ก็เราก็ insert รูปเข้ามานะครับ อยากจะแนะนำคือ ผม insert รูปนกนี้เข้ามานะครับ นกของเราอยู่ที่ไหนอยู่ที่นี่นะครับ ตัวใหญ่เกินไปผมทำให้เล็กลงนิดนึงนะครับอ้าวสมมติเรามาอยู่ที่นี่ละนะครับ เมนูนี้ชื่อว่าเมนู remove background นะครับแล้วก็เลือกรูปของเราแล้วก็คลิก remove background นะครับเขาก็จะพลอตพื้นที่ให้เราเลยนะครับ ว่าจะ remove background อย่างไรบ้างนะครับ ว่าแล้วเราก็ เสร็จแล้วนะครับเขาเสร็จแล้วคลิกข้างนอกเราก็ได้รูปนกออกมาเลยครับลอยออกมาเลยนะ ไม่ต้องมี background ห้อยอยู่นะครับ นกของเราก็จะตัวใหญ่เหมือนเดิม แต่ก็นี่นะครับ ย่อให้เล็กลง นะครับ อันนี้พอดีผมไปพลิกรูปเขานะครับ เขาก็ทิศตีลังกาลงมานะครับ พอดีผมไปพลิกรูปนะครับพลิกรูปกลับไปนะครับ นกเลยเตี้ยนะครับ จากนั้นก็ดึงรูปเข้ามานะครับ นี่ก็ได้เป็นนกตัวเล็กๆ เอาไปวางไว้บนพื้นที่ที่เราต้องการนะครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็เป็นเมนูของการ insert รูปนะครับ จากนั้นนะครับก็มีเมนูของการ insert อีกสิ่งหนึ่งนะครับ เรียกว่า insert shape นะครับ ก็มี shape มากมายให้เลือกนะครับ ไม่ว่าจะเป็น shape ที่เป็น ดาวอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ พิมพ์ข้อความเข้าไปได้ด้วยนะครับ สามารถพิมพ์ข้อความเข้าไปได้นะครับ เปลี่ยนสีได้นะครับ เมื่อเขาขึ้นคลิกที่เขาเนี่ยนะครับ ก็มี drawing tool ขึ้นมานะครับ จะใส่สีไม่ใส่สีอย่างไร ใส่แบบ gradient ไม่ใส่สีอย่างไรนะครับ ถ้าให้มีสีแบบเป็นเงานะครับ แบบนี้ก็ได้นะครับ เปลี่ยนสีก็ได้นะครับ ก็เปลี่ยนสีนะครับ more gradient นะครับ แล้วก็เปลี่ยนสี สามารถเปลี่ยนสีได้อย่างที่เราต้องการนะครับ มีสีกี่ระดับนะครับ อันนี้มีสี 2 ระดับถูกไหมครับ นี่นะ เราก็อาจจะ ขยับสีเปลี่ยนสีไป เอาสีแดงมากขึ้นไหมนะครับ นะครับ เปลี่ยนสี หรือจะเปลี่ยนสีนี้นะครับ เดิมทีเคยเป็นสีนี้ก็เปลี่ยนใหม่ให้เป็นสีน้ำตาลไปซะนะครับ นี้ก็เป็นสีอะไร สีน้ำเงินอยู่ใช่ไหมครับ ผมก็เปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลอ่อนลงไปซะนะครับ เพื่อมันเป็นโทนเดียวกับสีแดงนะครับ แล้วก็เป็นสีอ่อนลงไปนะครับ สีเราก็กลายเป็นอย่างนี้แทน ดึงสีแดงขึ้นนะครับ ขอสีแดงเยอะขึ้นนะครับ แล้วก็ปรับสไลด์สีไปนะครับ เห็นไหมครับ นะ ลองปรับสไลด์สีดูว่าเป็นยังไง ได้ผลมายังไงนะครับ เขาแสดงผลอยู่ที่ทางซ้ายมืออยู่แล้วนะครับ ดึงมานะ โอเค ก็เป็นลูกเล่นของการใช้ insert shape เข้าไปนะครับ shape ก็มีหลาย shape นะครับ โอเค shape ก็มีหลาย shape ก็สามารถ insert เข้าไปได้นะครับ เอาล่ะ สิ่งที่ให้ดูนี้ก็เป็นลูกเล่นเอาไว้ใช้นะครับ เป็นเทคนิคของการ insert เข้าไปในเซลล์ insert มาลอยเป็นรูปใหญ่ เอา background ออก แล้วก็เอาตัว shape ต่างๆเข้ามานะครับ เอาล่ะนะครับ งานชุดนี้ผมก็ถือว่าจบไป 1 ตัวนะครับ คราวนี้สิ่งที่อยากแนะนำต่อไปคือเรื่องของ chart บ้างนะครับ เรื่องของ chart ผม Copy ไปนะครับ Copy sheet นี้ไป Ctrl C ไปวางไว้ที่นี่นะครับ Ctrl V มานะครับ แล้วก็สังเกตว่าคอลัมน์มันแปลกๆนะครับ ผมจึงไป Copy มานะ ลากนี่นะครับ แล้วก็ใช้ Format Painter Copy นะครับ จะทำให้เราได้สามารถได้คอลัมน์ขนาดเท่ากับของเดิมเป๊ะนะครับ โอเคนะครับ ผมก็นะครับจากนี้นะผมจะ plot กราฟนะครับ ผมไป insert แล้วล่ะ อยากจะ insert กลุ่มของกราฟแล้วล่ะนะครับ ว่าแล้วนะครับ ผมก็จะบอกว่าผมอยากจะเอาคะแนนของแต่ละคนเนี่ยมา plot ใส่ใน chart นะครับ อย่างแรกสุดผม chart แบบ plot แบบคอลัมน์นะครับ คอลัมน์ก็มีหลายแบบเลยนะครับ เอาแบบพื้นฐานมาตรฐานเอาแบบนี้นะครับ เห็นหน้าตาชาร์ตแบบนี้นะครับ ธรรมดาเกินไปไหมครับ ธรรมดาเกินไปนะครับ ว่าแล้วเราก็เปลี่ยนใหม่นะครับ delete ไป แล้วเราก็ไป insert chart ใหม่นะครับ เราก็เปลี่ยนชาร์ตเมื่อกี้เราเป็นชาร์ตพื้นๆใช่ไหมหน้าตาไม่ดี เราก็บอกว่าเอาละขอเปลี่ยนรูปแล้วกันนะครับ เราก็ใช้แบบชาร์ตแบบมีมิตินี่นะครับ ก็ได้เป็นชาร์ตแบบมิติ มีมิติแล้วนะครับ นี่ครับชาร์ตของเรานะครับ ก็เป็น3มิติใช่ไหมครับ นอกนั้นเราก็ยังมาปรับเขาได้ด้วยนะครับ ไม่ใช่แค่นี้นะครับ ก็ยังสามารถปรับรูปแบบเขาได้ดูนะครับเป็นสีให้เขานะครับ แบบที่เราต้องการนะครับ ก็มีลูกเล่นหลาย ๆ อย่างนะ จากนั้นนะครับชาร์ตนี้นะครับ ว่าแล้วก็หน้าตาเหมือนจะดีนะครับ แต่ว่า ผมไม่ค่อยชอบหน้าตานี้นะครับ เวลาเราจะเปลี่ยนรูปแบบชาร์ตนะครับเราก็เปลี่ยนให้เป็น chart type นะครับ เราก็เปลี่ยน chart type นะครับ นี่นะครับ เราก็เลือกให้เป็นแบบนี้ นะครับ เลือก chart type นะ ผมก็เปลี่ยนกลับมาอย่างนี้นะครับ แล้วก็นะครับ เมื่อผม chart type แล้วนะครับ เราก็อยากจะเอารูปมาใส่ สมมุติว่าผมอยากจะใส่รูปไปที่นี่นะครับ ผมก็สามารถไปเอารูปเมื่อกี้นี้นะครับ ที่เราเห็นนะครับ เราก็ไปเอารูปมาได้ สมมุตินะครับ ผมก็จะไปหยิบรูปนกมาใส่ตรงนี้นะครับ ว่าแล้วผมก็สามารถ insert รูปเข้ามาก่อนนะครับ insert รูป picture นะครับ แล้วไปหยิบเจ้านกตัวนี้มานะครับ แล้วก็ insert เข้ามา จากนั้นผมก็บอกว่าเจาะ background เขานะครับไม่เอา background สีนะครับ ว่าแล้วผมก็หยิบรูปนกนี้ไปใส่ในชาร์ตนะครับมันล้นนิดนึงนะครับ นะพอดีรูปใหญ่เกินผมก็ crop ขอบ เพราะขอบไม่ได้ใช้อะไรถูกไหมครับ ก็ crop ขอบให้มันเล็กลงใกล้ๆตัวนกหน่อยนึง นะครับ รูปนกก็จะตัวเล็กลงละ crop เล็กลงนะครับ คราวนี้จะสังเกตว่ารูปนกเนี่ยเขาลอยอยู่บน chart นะครับเขาบังกราฟของเรานะครับเราก็สามารถนะครับ ดันเข้าไปข้างหลังนะครับแต่ก่อนจะดันเข้าไปข้างหลังนะครับเราต้องเอาสีออกจากเจ้าตัวนี้ของเราก่อนนะครับพื้นที่กราฟของเรานะครับ ก็ format นะครับไปที่ format นะแล้วก็ fill นะครับเลือกพื้นที่ของเรานะครับนี่คือพื้นที่ของภายในของกราฟเนาะเราก็บอกเขาว่า no fill นะครับไม่ใช่สีขาวนะครับ จากนั้นส่วนนี้ด้วยก็บอกว่า fill ก็ no fill เหมือนกันนะครับ ว่าแล้วนกตัวนี้เราก็จะดันเข้าไปข้างหลังนะครับดันไปข้างหลังคลิกที่รูปนะครับแล้วก็บอกเขาว่า send backward นะครับ นี่เขาไปอยู่ใต้กราฟเราแล้วเห็นไหมครับ นี่นะครับแล้วบังเอิญเมื่อไปอยู่ข้างหลังแล้วเนี่ยกลายเป็นเราจะมีขอบนี่เห็นไหมครับมีขอบเส้นเส้นเนี่ยไม่ชอบใจนะครับแล้วก็ไปที่ view เปลี่ยนมุมมองเอา grid line ออก นะนี่ครับก็จะไม่มีแล้วนะครับนี่ เราก็ได้รูปแบบนี้นะครับ ดูดีดูดีขึ้นมาทันทีเลยใช่ไหมครับ นะครับมีรูปนกแล้วก็มีงานของเราอยู่ด้วย โอเคต่อไปนะครับผมอยากจะ ขยับไปต่อไปเรื่องนี้นะครับเก็บไว้ก่อนนะครับหนึ่งเรื่องละนะครับเราได้แล้วเราก็ เป็นการ insert นะครับ chart เข้ามานะครับแล้วจริง chart นี้นะครับเราก็ยังสามารถเปลี่ยนได้อีกหลายแบบนะครับเช่นนะครับนี่เราเปลี่ยนให้เป็นแบบกราฟบาร์ลองดูนะครับว่ากราฟบาร์ได้หน้าตามันยังไงนะครับคล้ายๆกับกราฟแท่งเลยแต่กราฟเป็นแบบนี้นะครับเปลี่ยนรูปแบบนะครับกราฟของเรานะครับ chart ของเรายังเปลี่ยนได้อีกนะครับเปลี่ยนเป็น chart type นะครับอยู่ที่ดีไซน์นะครับเปลี่ยนเป็น chart type เราก็สามารถเปลี่ยนได้หลายๆแบบนะครับกราฟแบบนี้ลองเปลี่ยนให้เป็นกราฟ พายซิ กราฟพายนะครับพายกราฟพายได้อะไรขึ้นมานะก็ได้เป็นแบบนี้นะครับให้หลายสีนะครับ มีหลายสีบังเอิญสีเขาไปทับรูปนกของเรานะครับเราก็บอกเอาสีออกนะครับก็ format ใช่ไหมครับแล้วก็ fill no fill นะครับ แล้วก็ส่วนนี้ก็ no fill ด้วย fill ก็ no fill นะครับแล้วนกเราก็โดนบังเราก็เลยกระเถิบกราฟออกมานะครับก็ได้เป็นแบบนี้นะครับได้งานเป็นแบบนี้กรอบนี้เราก็ไม่เอาก็ได้นะครับก็ format ไปที่ format นะครับแล้วก็เส้นบอกว่าไม่เอา border no outline นะครับเราก็จะไม่มีกราฟอะไรไม่มีอะไรบังเราเลยนะครับ โอเคไหมนะครับ จากนั้นนะครับ ถ้าหากว่าเราจะเปลี่ยนคำนี้แหมไหนๆเราก็อยากจะเปลี่ยนคำแล้วว่าแล้วเราก็ใช้เป็น WordArt เลยดีไหมนะครับ ว่าแล้วเราก็แทนที่จะใช้คำว่า score เฉยๆนะครับ ผมก็ไปเอาคำว่า WordArt มาใส่นะครับ เราสามารถใช้ insert นะครับ แล้วก็ WordArt ขึ้นมานะครับ เป็นเรื่องสุดท้ายที่จะเรียนวันนี้นะครับ ว่าแล้วก็คลิกอันนี้นะครับ ได้คำว่า score ขึ้นมานะครับ ผมก็มาวางตรงนี้นะครับ แต่ score เนี่ยครับ score by นะครับ by person อ้าว โทษทีครับ เป็นภาษาไทยนะครับ score by person นะครับ 2 สมมติว่าปี 2017 แล้วกันนะครับ นะครับ ว่าแล้วเราก็ WordArt ของเราอยู่ที่ไหน WordArt ของเราทำให้เล็กลงนะครับทำตัวหนังสือให้เล็กลงนะ เราก็ไปที่ Home แล้วก็ทำตัวเขาเล็กลงเล็กลงเล็กลงนะครับ แล้วก็อะไรต่อ แล้วก็ไปที่ Design นะครับ Fill Effect นะครับ แล้วสามารถ transform รูปแบบของเขานะครับ ให้เป็นแบบไหนก็ได้นะครับ เนื่องจากว่ารูปนกของเราอยู่มุมนี้แล้วนะครับ ผมก็อยากจะให้ตัวหนังสือผมนะครับ ทางซ้ายใหญ่ทางขวาเล็กนะครับ ผมก็เลือกรูปแบบตัวหนังสือที่เหมาะสมนะครับ อย่างนี้สมมุติเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วผมก็หยิบไปนะครับ แล้วก็เลือกไปใส่นะ ผมขอลบคำว่าสกอร์นี้ออกไปก่อน มันซ้ำซ้อนนะครับ นี่ก็คลิกเลือกแล้วก็ delete ออกไป อ้าว ไป delete โดนส่วนอื่นนะครับ จริงๆจะ delete แค่ส่วนนี้นะครับ นี่นะครับ delete ออกไปนะ เราก็ได้เป็น score by person 2017 ลากกลับเข้าไปให้มันตัวเล็กลงนิดนึงนะครับ นี่นะครับ กราฟของเราอยู่สูงไปไหมนะครับ กราฟของเราส่วนนี้อยู่สูงไปไหมนะครับ เราก็สามารถundo นะครับเมื่อกี้เราหยิบไปแค่ชิ้นเดียวนะครับ หาขอบไม่เจอนะครับ เราก็สามารถกระเถิบเข้าลงมาได้นะ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นจุดที่ใช้บอกขนาดนะครับ จริงๆแล้วเนี่ย โดยทั่วไปงานแบบนี้นะครับ ผมจะใช้ตัวนี้อยู่ข้างล่างนะครับ ดึงเข้าลงมาได้นะครับ นี่นะครับ แล้วก็ดึงลงไปข้างล่างนะครับ ก็เป็นเรียงชื่ออยู่ที่ข้างล่าง ทำให้กราฟเราดูมีพื้นที่มากกว่านะครับ แบบนี้ก็เป็นงานของเรานะครับ ก็เป็นการตกแต่งนะครับ เป็นลูกเล่นเล็กๆน้อยๆนะครับ ซึ่งเป็นอยู่ในส่วนของการ insert นะครับทำให้งานเราดูมีสีสันมากขึ้นนะครับ อาจจะไม่ได้เน้นอะไรมากนะครับ แต่ว่ามันก็ทำให้เรามีรูปแบบลักษณะการทำงานที่ดูดีขึ้นนะครับ แล้วก็นอกนั้นนะครับ ในรูปของ chart เนี่ย เรายังสามารถใส่ดีไซน์ใส่ detail ให้กับ chart ได้ด้วยนะครับ อย่างนี้ใน chart layout นะครับ เนี่ยเราก็สามารถใส่ Data Label ใส่เข้าไปได้นะครับ จะใส่ตรงไหนของกราฟเหรอนะครับ ถ้าบอกใส่ best fit หรือใส่ outside นะครับ ใส่ไปขอบนอกนะครับ เขาก็มีข้อมูลของตัวเลขอยู่ข้างนอกนะครับ เราคลิกที่ตัวเลขก็สามารถขยับปรับขนาดของตัวเลขได้นะครับ การปรับขนาดอยู่ที่ format นะครับ แล้วก็ text size โทษทีครับ ไปที่ text size ออก text size ต้องไปที่ home นะครับ แล้วก็ปรับได้เลยนะครับ สั่งให้เข้า bold ได้ด้วยนะครับ เราก็จะได้ขนาดของตัวหนังสือที่ใหญ่ขึ้นเข้มขึ้นนะครับ ตัวเลขเมื่อกราฟเรามีข้อมูลเปลี่ยนสมมุตินะครับ สมมุติมีข้อมูลเปลี่ยนนะ ดูนะครับ ผมเปลี่ยนข้อมูลชุดนี้ให้เป็น 80 ทั้งหมดนะครับ ข้อมูลผมเปลี่ยนรูปแบบกราฟของเราก็จะเปลี่ยนไปนะครับ ฉะนั้นก็ทำให้งานของเรามีความเป็นอัตโนมัติมากขึ้นนะครับ ฉะนั้นหน้านี้สมมติหน้านี้เราต้องการให้เป็นหน้าของการแสดงกราฟอย่างเดียว ไม่ต้องการให้แสดง Data ตรงนี้นะครับ เราสามารถหยิบข้อมูลตรงนี้หลบไว้ที่อื่นได้เลยนะครับ กด Ctrl X นะครับ กด Ctrl X นะ ไปวางไว้ที่ชีตอื่น เปิดชีตใหม่ขึ้นมานะครับ แล้วก็วางลงที่นี่นะครับ กราฟของเรายังอยู่ที่เดิมปกติหน้าตาดูดีสวยงามนะครับ ไม่กระทบอะไรเลยนะครับ นี่นะครับ แล้วเราก็สามารถเปลี่ยนข้อมูลที่นี่ได้เหมือนเดิมนะครับ สมมุติผมเปลี่ยนข้อมูลให้เป็น100ทั้งหมดนะครับ เป็น100ทั้งหมดกราฟเราก็จะกลายเป็นอย่างนี้ ทุกคนเป็น100หมด เห็นไหมครับ ตัวเลขเปลี่ยนตามแม้ว่าข้อมูลไม่อยู่ที่ชีตเดียวกันนะครับ อย่างนี้ก็เป็นรูปแบบการนำเสนอ chart ที่มันดูดีนะครับ ก็ลองจัดเอาไปใช้นะครับ วันนี้ก็น่าจะเป็นเรื่องเบาๆนะครับ เพราะเป็นเรื่องของการ insert ไม่ได้วุ่นวายปวดหัวอะไรมากนะครับ ก็แนะนำให้เอาไปใช้นะครับ อย่างแรกที่สุดนะครับ การเอารูปเข้ามาถูกไหมครับ เอารูปเข้ามาทำได้อย่างไรบ้าง สามารถปรับ shape ของรูปได้นะครับ สามารถปรับ shape ของรูป สามารถเอาพวก shape ต่างๆขึ้นมาใช้ประกอบการทำงานได้นะครับ จากนั้นเราก็เมื่อเอาเข้ามาแล้วนะครับ เราก็มาสามารถเซาะ background ออกไปได้นะครับเซาะ background ออกไป แล้วก็สามารถสร้าง chart เอารูปมาใส่ใน chart เอา word art ต่างๆ มาประกอบ chart ทำให้ chart เราดูดีขึ้น น่าดูมากขึ้นนะครับ โอเคนะครับ ระหว่างที่ผมทำผมก็มีการลบบางส่วนปรับบางส่วนของชาร์ตนะครับ การไม่ใส่สี การไม่ใส่เส้น การอะไรเงี้ยครับ ก็ลองไปแกะนะครับ ลองฝึกดูนะครับ เป็นการแต่งให้ชาร์ตเราหน้าตาดีนะครับ งานเราน่าดูนะครับ ก็หวังว่าจะได้ประโยชน์เอาไปฝึกใช้กันนะครับ ดูมันเป็นเรื่องเล็กๆ แต่ผมมั่นใจว่าใช้จริงๆ แล้วมันสนุกและมีประโยชน์จริงๆนะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบเรื่องการ insert picture การ insert ตัว insert picture นะครับ insert chart นะครับ แล้วก็ insert word art นะครับ ก็หวังว่าจะสนุกกับมันนะครับ โอเคนะครับ วันนี้ก็ขอจบเรื่องง่ายๆแบบนี้ไปแค่นี้ แล้วจะไปคุยกันในเรื่องยากๆกันต่อไปนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ